ไปติดไว้ที่เรือนะคะ เนื่องจากเขาบอกว่ามีหลักฐานที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามีการพบเส้นผมของคุณแตงโมเนี่ยติดอยู่ที่เรือนะคะ ซึ่งเขาก็มองว่าเอ๊ะมันจะใช่ของจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็นหลักฐานที่นำมาไว้ภายหลังหรือไม่นะคะ ก็เลยเอาเส้นผมเนี่ยไปแปะไว้ที่เรือตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ค่ะ 12:09 นนะคะ ผ่านไปประมาณ 6 ชั่วโมง ปรากฏว่าเส้นผมที่เอาไปแปะไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยคุณผู้ชมคะ หลุดไม่เหลือแล้วนะคะ หลุดไม่เหลือแล้ว
ครับคือเนื่องจากหลังจากที่เกิดเหตุใหม่ๆนะครับทางตำรวจก็ได้มีการเชิญผมในฐานะพยานผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยานะครับเนื่องจากช่วงนั้นก็มีการให้ความเห็นผ่านสื่ออยู่พอสมควรนะครับซึ่งตอนเป็นพยานศาลเนี่ย ก็มีการได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของความเชี่ยวชาญว่าตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยคนบนเรือน่าจะต้องมามีส่วน ร่วมช่วยเหลือหรือมีพฤติกรรมอย่างไรกรณีเมื่อทราบว่าคุณแตงโมพลัดตกลงเรือไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับครับก็คือตอนอยู่ในศาล ก็แน่นอนนะครับอัยการก็คงจะมีการถามนะครับท่านก็ถามว่า จบกับอะไรมาแล้วก็ มีความชำนาญอย่างไรด้านอาชญาวิทยาเรียนมาอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถามในทฤษฎีที่เกี่ยวข้องว่ามีทฤษฎีอะไรบ้างที่อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยหรือคนที่มีความสนิทสนมกันเนี่ยตามหลักการวิชาการตามหลักทฤษฎีเนี้ยจะต้องเข้าไปช่วยเหลือมากน้อยเพียงใดซึ่งผมก็เลยบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยมีความผูกพันกันมาก เช่นคบกันมานานเป็นเพื่อนกันมานานก็ย่อมที่จะต้องเป็นห่วงและย่อมที่จะต้องช่วยเหลือพยายามช่วยเหลือนะครับกันมากกันกว่าคนที่เพิ่งเจอหรือเพิ่งรู้จักกันยกตัวอย่างง่ายๆเช่นคนรอเรือที่ท่าเรือ แล้วปรากฏว่าเรือผ่านระหว่างนั้นนะครับมีคนตกน้ำเราจะพบเห็นอยู่ข่าวอยู่บ้างว่าบางท่านเนี่ยกระโดดลงมาช่วยเลยนะครับถึงแม้จะไม่รู้จักกัน แต่แน่นอนก็หลายคนก็ไม่โดดลงไปคนโดดลงไปช่วยก็ชื่นชมนะครับว่าเนี่ยบางมีอาจจะรู้สึกเป็นห่วงคนตกลงไป ในทางทำนองเดียวกันกับของคุณแตงโม ยิ่งถ้าคบกันมานานเนี่ยยิ่งจะรู้สึกว่ามีความเป็นห่วงห่วงหาอาทรตามหลักวิชาการนะครับว่าจะมีเขาเรียกว่าความผูกพันทางสังคมจะแน่นแฟ้นมากขึ้นก็จะยิ่งพยายามจะหาทางช่วยเหลือเช่นประเด็นนี้ผมก็ได้มีการพูดในศาลนะครับ
เหมือนยังไงครับ feedback
ก็คือ ก็จะมีผู้พิพากษาอยู่2ท่านนะครับท่านหนึ่งก็เป็นเจ้าของสำนวนท่านก็ดีนะครับคือแน่นอนทุกอาชีพทุก บทบาทของแต่ละท่านก็มีหน้าที่แตกต่างกันนะครับแต่ในส่วนของศาลอีกท่านหนึ่งท่านที่ผมมาติดตามทีหลัง ก็ทราบว่าเหมือนกับท่านไม่ได้เป็นเจ้าของสำนวน ท่านก็ตอนระหว่างที่มีการนำสืบนะครับก็มีการพูดขึ้นมาทำนองว่าทฤษฎีอะไรทฤษฎีควอนตัมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็หัวเราะอะไรกันประมาณนี้ครับก็มีการพูดขึ้นมาทำนองว่าทฤษฎีอะไรทฤษฎีควอนตัมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็หัวเราะอะไรกันประมาณนี้ครับก็มีการพูดขึ้นมาทำนองว่าทฤษฎีอะไรทฤษฎีควอนตัมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็หัวเราะอะไรกันประมาณนี้นะครับเราก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคุณแตงโมก็เสียชีวิตและประการต่อมาก็ระหว่างนั้นก็มีการพูดเหมือนกับว่า ใครจะโดดลงไปเป็นผมก็ไม่โดดหรอกอะไรเงี้ยยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า เรื่องคนเนี่ยที่เสียชีวิตทั้งคนเราไม่ควรจะเป็นเรื่องล้อเล่นโดยเฉพาะบทบาทของการทำหน้าที่ตุลาการประการต่อมาก็ระหว่างนั้นก็มีการพูดเหมือนกับว่า ใครจะโดดลงไปเป็นผมก็ไม่โดดหรอกอะไรเงี้ยยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า เรื่องคนเนี่ยที่เสียชีวิตทั้งคนเราไม่ควรจะเป็นเรื่องล้อเล่นโดยเฉพาะบทบาทของการทำหน้าที่ตุลาการประการต่อมาก็ระหว่างนั้นก็มีการพูดเหมือนกับว่า ใครจะโดดลงไปเป็นผมก็ไม่โดดหรอกอะไรเงี้ยยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า เรื่องคนเนี่ยที่เสียชีวิตทั้งคนเราไม่ควรจะเป็นเรื่องล้อเล่นโดยเฉพาะบทบาทของการทำหน้าที่ตุลาการโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มาจากครอบครัวผมก็ตุลาการนะครับ เราก็เข้าใจในบทบาทการทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาซึ่งถามว่าเหมาะสมหรือไม่ผมว่า ท่านผู้ชมเนี่ยที่รับฟังก็คงจะตัดสินใจได้เองและแน่นอนครับถ้าเห็นว่าถูกต้องไม่เหมาะสมอะไรอย่างไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานนั้นๆก็ต้องไปดำเนินการตรวจสอบต้องมีการพัฒนาระบบพวกนี้นะครับ
จากพิรุธเรื่องที่ความเป็นเพื่อนกันพยานหลักฐานอื่นๆอาจารย์โต้งพอมีหรือชี้แนะได้ไหมครับกับพยานหลักฐานที่เราตั้งข้อสังเกตพบความผิดปกติที่ไม่น่าจะเกิดจากการตกเรือเอง
จริงๆเราก็เชื่อว่ามีการนำเสนอมีการพูดคุยกันไปหลายสื่อหลายสำนักแล้วก็มีการผู้เชี่ยวชาญก็หลายท่านให้ความเห็นไปอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลักษณะบาดแผลซึ่งผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็บอกว่าไม่เหมือนกับบาดแผลที่โดนจากใบพัดเรือ บางท่านก็บอกว่าเนี่ยอย่างในต่างประเทศก็มีงานวิจัยมี paper มีบทความมารองรับว่า ถ้าเป็นบาดแผลจากใบพัดเรือเช่น มีปลาเนี่ยโดนเยอะมากเลยในทะเลอยู่ที่หนึ่งปรากฏว่าบาดแผลใบพัดเรือก็มีความแตกต่างกันจากศพของคุณแตงโม